เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะหลงมาจากที่ไหน นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถถังไทยเจ็ดสิบเอ็ดสัญชาติญี่ปุ่น นะครับผมทราบมาแล้วว่าเออรถถังคันนี้มันอยู่มานานแล้ว และนี่ปีไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็มีเด็กมสองคนหนึ่งที่ปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรทำแล้ววันนี้เขาจะมารีวิวไทยเจ็ดสิบเอ็ดให้ท่านดูนะครับ เป็นการ present ให้ฟังนะครับก่อนที่จะไปรีวิวเกมจริงนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไป analysis ก่อน นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ หนา สองร้อยสามมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่ามันเว้า สี่ร้อยสิบเก้า นะ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรดีนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า มันหนานะครับ สองร้อยสาม เนี่ยโคตรหนาเลยนะครับ ป้อมตอนนั้นอย่าไปยิงนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่มีใครเขายิงกันแล้วครับนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ โอเค แล้วแล้วกล้องเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น อืม นะครับ แก้ม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็ยังหนาอยู่นะครับ เอ่อ ตัวถัง ตัวถัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า นะครับ เดี๋ยว มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เพจล่างนะครับ หนึ่งร้อย อันนี้ อันนี้ยิงสบายเลยครับนะ เป็นจุดอ่อนนะครับ ตรงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อันนี้โดน โดนกันบ่อยนะครับ แต่พยายามเล็งเพจล่างแต่ว่ามาโดนนี่แทน โอเคนะครับ ข้าง ข้างหัว อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ง่ายๆครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ด้านหลังนี้ก็ธรรมดาครับนะ โดนยิงอยู่แล้วนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวด้านหน้าเนี่ย ก็ ก็ตาม Heavy Tank นะครับ หัวหนานะครับ แต่ว่าเพจล่างก็จะบาง นะครับ มากลับมาที่เกมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมใส่ยุทธภัณฑ์ประมาณนี้ ยุทธปัจจัยนะครับ แล้วก็ ยุทธภัณฑ์เนี่ยผมใส่ไป นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ใส่เครื่องป้อนกระสุนนะครับ ยิงไวขึ้น นะครับ อันนี้ เอ่อ เพิ่มความทนทานชิ้นส่วน ลดความเสียหายจากการพุ่งชนนะครับ เพราะเราเป็น ที ดี นะครับ เราอาจจะได้มีโอกาสไปไปชน light tank ให้มันระเบิดระเบ้อ นะครับ อันนี้มุมกด อ่า ดีมากๆนะครับ นะ เพราะว่า เนี่ยปืนเนี่ย เราจะได้เล่นที่สูงได้นะครับ แล้วมันจะได้ปิดเพจล่างเรานะครับ ดีมากๆ เพื่อความทนทานนะครับ อ่า เล่นโหมดปกตินะครับ อืม เอาเจอเลยไวดีนะ เกียวสิบห้า เอฟ วี สองหนึ่งห้า บี โอเค นี่อัดคลิปครั้งแรกนะครับนะ ว่าจะ พลาดอะไรบ้าง นะครับขออภัย อะไรเนี่ย เขาด่าอะไรกันวะเนี่ย Stock Destiny everywhere มันก็แน่อยู่แล้วนะครับรถถังแจกฟรีครับเขาเข้ามาเล่นกันนะ เอาละครับ เอฟ วี สองหนึ่งห้า บี ครับ นะ โอ้ย เออ เอส ที หนึ่ง เอส ที หนึ่ง Useless Destiny everywhere เออพี่แกหัวร้อนอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหปืน มหากาพย์จริงๆ นะครับผมหวังว่า Destiny จะยังไม่ไปไหนแล้วให้ผมยิงโอเคไม่ไปแล้ว Fuck you Destiny เดี๋ยว Came down เอ้ยไอ้ Destiny เดี๋ยว โอ้มาแล้วครับ Destiny ผมไม่ควรออกไปอย่างแรง เพื่อนเราด่า Destiny อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว Destiny มันมันมาอยู่ตรงนี้ได้ทำไมวะเนี่ย ผมล้วงไหม เออ เพราะจริงๆผมไม่เข้าเลยนะครับเกมนี้ เพื่อนเราด่าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมรอรอเขาออกมาจะยิงเพจล่าง โอ้โหปืน โอ้ นะครับเราแย่แล้ว อืม อ่านี่ครับเพจล่างครับอ่าเห็นชัดเจนเลยนะครับเขายิงเพจล่างเรา อ่าเพื่อนเพื่อนเข้าผมเข้าแล้ว useless teammate ใจเย็นพี่ โอ้โหข้างเต็มเต็มเลย ถูกกันไปสามพันแล้วนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ได้ดีมากนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน โอ้หลังหลัง โอ้ย แล้วเขาคือเขาเป็น ที ดี ไม่ใช่ ที ดี นะครับแต่ ที ดี บางๆที่ ด้วยความเป็น ที ดี นะครับ passive การป้องกัน เอาเออเอาเฮ้ย เดี๋ยวผ่านแล้วเนี่ย นึกว่าโดน ที ดี ยิง เขินเลย อ้าวจัดการเพื่อน เพื่อนจัดการ อ้าวไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว heavy tank เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราอาจจะชนะหรืออาจจะแพ้ จัดการ เพื่อน ลูกทองลูกทอง เออ เราต้องลงกี่สิบห้า เพื่อนใจเย็นสิ เมื่อกี้พลาดจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้สวีเดนนี่มันต้องโดนนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เมื่อกี้ยิงยิงพลาดจริงๆนะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูดูมันดูมัน ดูมันดูมันเดี๋ยว นี่ ดูมันดูมัน อ่า <coughs> ครับ อีกสักเกมนะครับ อืม อ่าถ้าแมปนี้ ถ้าไปเลนฝั่งนี้น่าจะ เล่นมุมได้อยู่นะครับ ครับเราเป็น Heavy Tank เราไปไลน์ Heavy Tank เราเล่นฝั่งนี้ แอล ที เขาก็ไปเล่นฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวนะ ใช่คันเดียวกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่ได้จำชื่อมาด้วยสิ อ่า อืมเพื่อนตามมาแล้ว เงียบไปสักพักหนึ่งขออภัยนะครับ อ่ะดิเดสตินีนะครับ เออ แม่นหน่อย อาจจะยิงได้อีกแจ๊ะนึงหรือเปล่า เปียงเรียบร้อยนะครับ เจ็บ เจ็บครับ แล้วเพื่อนเราโดนจากไหนวะน่ะ อุ้ย อืม คุณแดงแจ๋เลย ผมรอยิงกันนี้ดีกว่านะครับ อันนั้นน่าจะเล่นกับเขาไม่ได้ หน้าเขาหนามาก หน้าด้าน เออ นี่ <laughs> ไอ เอส ซี เดี๋ยวลองลูกทอง ไม่ไม่ได้ หนามาก Super Conqueror อืม เกมกำลังตึงเครียดนะครับ เราเพื่อนเราได้ได้ที่แล้ว แล้วผมลองเอา เอช อี โอ้ ด้วยปืนมันไม่ <laughs> ลอง เอช อี ไป พยายาม ผมก็จะโดนนี้ยิงด้วยนะถ้าเกิดผมไป พยายามจะไป อืม ออกมา เพื่อนเพื่อนออกมา เพื่อน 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 เพื่อนทำอะไร เออ เอช อี นี่แหละคำตอบ อ๋อ แย่แล้ว ไปดีกว่า น่าจะพอยิงได้อยู่แล้ว โอ้อันนั้นเดสตินีนี่หว่าศพเดสตินี จะแพ้แล้วเนี่ย ฝั่งโน้นเราน่าจะแพ้ คิวสิบห้า อ่ะ ค่อยๆตอน น่าจะแพ้แล้วแต่ว่ากับเพื่อนเรียบร้อย เขาออกมาแล้ว เขามั่นใจนะครับ อืม ผมก็มั่นใจนะครับว่าเขาจะชนะ เอาละ โอ้ย แดงแจ๋เลย เอาบล็อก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 ตั้งนึง ไม่ทัน อันนี้เขา เอ เอฟ เค เลย แล้วก็ประมาณนี้นะครับ นะ แพ้สองเกมเลย ครับกิจกรรม ยามว่างนะครับเด็กปิดเทอมไม่มีอะไรมาก นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ